ขนฟูจะเป็นพี่ ขนฟูยังจำได้ดี พ่อกับแม่บอกข่าวนี้ให้ขนฟูทราบหลังวันเกิดไม่นาน ตอนนั้นเป็นช่วงต้นฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสี แต่ตอนนี้ใบไม้ร่วงเกือบหมดทั้งต้นแล้ว เร็ว ๆ นี้ลูกจะได้เป็นพี่แล้วนะ พ่อเคยบอกขนฟูวันนั้น ใช่แล้วจ้ะแม่ ใช่แล้วจ้ะ มีน้องอยู่ในท้องแม่ แม่เสริมตอนนี้ยังตัวเล็กมาก แต่เขาจะโตขึ้นอีกเยอะก่อนจะเกิด ต้องใช้เวลาอีกครึ่งปี พ่อบอก เมื่อถึงฤดูใบไม้ผลิ ต้นแอปเปิลจะออกดอกบานสะพรึง แล้วน้องก็จะเกิด วันนี้ขนฟูจะได้บอกข่าวดีกับปู่ย่า ขนฟูจะมีอะไรมาบอกแน่ครับ พ่อเกริ่น ผมจะมีน้องแล้วครับ ขนฟูบอกด้วยความภาคภูมิใจ เขาโตขึ้นนิดหน่อยแล้ว ดูสิครับ ขนฟูชี้ไปที่ท้องแม่ อีกไม่นานผมก็จะเป็นพี่แล้ว ดีจัง ครอบครัวเราจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นอีกแล้ว ย่าพูด ย่าจำได้ว่าเราดีใจกันแค่ไหนตอนหลานเกิด ตอนนี้ท้องของผมก็ใหญ่เหมือนกัน ขนฟูรายงาน งั้นหรือจ๊ะ มีน้องอยู่ในท้องมีหลานอยู่ในท้องเหมือนกันหรือ ย่าถาม ฮ่าฮ่า ไม่ใช่หรอกครับย่า ตุ๊กตาเพนกวินต่างหาก หลานรู้ไหมว่าน้องจะเกิดเมื่อไหร่ ปู่ถาม ตอนที่ต้นแอปเปิ้ลในสวนออกดอกครับ ขนฟูตอบ อ๋อ ฤดูใบไม้ผลิ ปู่ว่าอีกนานเลย ต้องฤดูหนาวก่อน ถึงจะเป็นฤดูใบไม้ผลิ จริงด้วยครับ ขนฟูถอนหายใจ ต้นใบไม้จะผลัดใบไม้ฤดูหนาว ใบไม้ร่วง ปู่อธิบายพลางโน้มกิ่งต้นแอปเปิ้ล ในฤดูหนาว ต้นไม้จะหยุดพัก ไม่เจริญเติบโต พอถึงฤดูใบไม้ผลิ ใบอ่อนและดอกเล็ก ๆ จะเริ่มงอกออกมาใหม่อีกครั้งและดอกก็จะผลิบานในที่สุด ถึงฤดูหนาวแล้วท้องแม่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ขนฟูอยากลองเล่นกับน้อง มาอยู่ใกล้ๆท้องแม่สิจ๊ะ น้องขยับตัวด้วยสิครับ ดิ้นใหญ่เลย ขนฟูพูดด้วยความตื่นเต้น แม่ต้องพักผ่อนเยอะๆเหมือนต้นไม้นะครับ จ้ะลูก แม่ยิ้มพร้อมกับกอดขนฟูแน่น ทำอะไรอยู่น่ะขนฟู ปุยฝ้ายเพื่อนรักของขนฟูถาม ปั้นน้องตุ๊กตาหิมะ ขนฟูตอบ อีกไม่นานฉันก็ฉันจะได้เป็นพี่แล้วนะ จริงเหรอ ดีจังฉันชอบเล่นกับน้องปุยฝ้ายพูด เธอก็เธอจะมีน้องชายหรือน้องสาวล่ะขนฟู ยังไม่รู้เลย แม่บอกว่าถึงเวลาก็จะรู้เอง ในที่สุดฤดูหนาวอันยาวนานก็สิ้นสุดลง เมื่อเหมือนที่ปู่เคยบอก ต้นแอปเปิ้ลมีใบไม้มีใบอ่อนและดอกเล็กๆ งอกออกมาใหม่อีกครั้ง ดูสิครับพ่อ ขนฟูชี้กิ่งต้นแอปเปิ้ล ฤดูใบไม้ผลิกำลังจะมาแล้ว จริงด้วย พ่อพูดไม่นานต้นแอปเปิ้ลก็จะออกดอกเต็มต้น หลายวันต่อมาดวงอาทิตย์ส่องแสงจ้า ตอนนี้ท้องแม่ใหญ่เท่าลูกฟุตบอลของขนฟูแล้ว พ่อยกน้ำชาและเอาหมอนมาเพิ่มให้แม่ ดูสิครับ ขนฟูชี้ออกไปนอกหน้าต่าง ต้นแอปเปิ้ลออกดอกเต็มที่แล้วงั้นหรือจ๊ะแม่พูดถึงเวลาแล้วสินะ ตอนนี้ทั้งบ้านอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมหวานของต้นแอปเปิ้ล โอ้โห ขนฟูตื่นเต้นไม่รู้จะดูอะไรก่อนดี จมูก ปาก หู อุ้งเท้าเล็กๆของน้องช่างน่ารักน่าชังเหลือเกิน ว่าไงจ๊ะพี่ขนฟูแม่ทักดูสิจ๊ะ นี่คือน้องสาวของลูก ส่วนนี่คือน้องชายของลูก ขนฟูหัวใจพองโตขณะกล่าวทักทายน้องแผ่วเบา สวัสดีน้องสาว สวัสดีน้องชาย นี่พี่ขนฟูนะ
จบ
จบแล้ว